สวัสดีครับก็กลับมาพบกับวิดีโอนะครับที่จะมาแนะนำทิปและก็เทคนิคการใช้งานคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันกันนะครับ ซึ่งทางช่องของเรานะครับก็จะได้นำเอาคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับเกี่ยวกับการใช้งานคอมพิวเตอร์มาฝากท่านเป็นประจำนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการตั้งค่า Taskbar นะครับใน Windows 11 ทำยังไงนะครับ เผื่อบางท่านอาจจะต้องการที่จะปรับแต่ง Taskbar นะครับของท่านนะครับให้ได้ตามที่เราต้องการนะครับ เราจะมีวิธีการ ตั้งค่ายังไงนะครับ ก็มาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ก็ให้ท่านเอาเมาส์ไปชี้ตรงนี้นะครับ ตรง Taskbar นะครับ แล้วก็คลิกปุ่มเมาส์ข้างขวาขึ้นมานะครับ มันจะมีคำว่า Taskbar setting ขึ้นมานะครับท่านก็คลิกลงไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับแต่ง Taskbar นะครับ Taskbar item นะครับก็คือการโชว์นะครับหรือการซ่อนนะครับปุ่ม ที่อยู่บน Taskbar นะครับ ตอนนี้ปุ่มที่มันโชว์อยู่ก็จะเป็นปุ่ม Search นะครับก็คือปุ่มนี้นะครับ Taskbar View ก็คือตัวนี้นะครับ Widget Chat ตัวนี้นะครับ หากเราไม่ต้องการนะครับ เราก็สามารถที่จะคลิกให้มันเป็น on นะครับสังเกตว่าเวลาเราคลิก on คลิก off นะครับ ตัวนี้มันก็จะหายไปนะครับ เช่นผมไม่เอาช่อง Search ด้วยอย่างนี้ก็คลิกนะครับ มันก็จะหายไปนะถ้าให้ต้องการมันเอาขึ้นมานะครับ ก็คลิกนะครับ นะมันก็จะกลับขึ้นมานะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับก็ไม่แนะนำนะครับ Taskbar Corner Overflow นะครับ ก็ลองคลิกเข้าไปดูนะครับ ก็คือการตัวโชว์นะครับ ว่าคุณต้องการที่เอาตัวนี้มาโชว์อยู่ตรงนี้ไหมนะครับ เช่น ผมอยากโชว์ Windows Security Notification Icon นะครับ ลองคลิกดูนะครับ เมื่อคลิกมานะครับ มันก็จะโชว์ขึ้นมาตรงนี้นะครับ OneDrive อยากเอามาโชว์ไหมนะครับ คลิกมันก็จะโชว์ขึ้นมานะครับ ตัวนี้ต้องการจะโชว์ไหมนะครับ คลิกมันก็จะโชว์ขึ้นมานะครับ หากไม่ต้องการโชว์นะครับนะเพื่อประหยัดพื้นที่ taskbar เราก็คลิกนะครับ off นะครับ ปิดการใช้งานนะครับ อันต่อไปก็คือ taskbar behavior นะครับ ก็คือพฤติกรรมของ taskbar นะครับมันก็จะมีให้เลือกนะครับ taskbar alignment ก็คือการ ปรับแต่งค่า taskbar ว่าจะให้มันอยู่ตรงกลางหรือมันอยู่ตรงทางซ้ายมือนะครับ เหมือนที่เราเคยใช้งานนะครับ ตอนนี้ปกติมันก็จะตั้งเป็น center ไว้นะครับ เราสามารถที่จะคลิกลงไปนะครับ แล้วก็ตั้งให้มันเป็น left นะครับ ก็คือมันอยู่ตรงนี้ ก็จะเหมือนกับ Windows เดิมๆนะครับที่เราเคยใช้นะครับ แต่ใครชอบแบบอยู่กลางก็คลิกตัวนี้นะครับให้เป็น Center นะครับ Automatic Hide นะครับก็คือการซ่อนนะครับตัวนี้นะครับจะให้มันซ่อนไว้เวลาไม่ใช้งานนะครับ ถ้าลองติ๊กดูนะครับสังเกตว่ามันหายไปนะครับ หายไปนะครับ แต่ทีนี้เวลาเราจะใช้งานนะครับเอามาไปชี้มันก็จะโชว์ขึ้นมานะครับ ตัวนี้ก็โชว์ขึ้นมานะครับ ตัวนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ select far corner taskbar show ลองติ๊กดูก็ได้นะครับ ท่านลองติ๊กไปนะครับว่ามันโชว์อะไรขึ้นมา ถ้าติ๊กลงไปแล้วมันโชว์ขึ้นมาก็แสดงว่ามันเป็นเมนูตัวนี้นะครับ อันนี้ก็ลองเอาไปปรับใช้งานดูนะครับในการปรับแต่ง Taskbar นะครับใน Windows 11 ทำยังไงนะครับ ก็ลอง เอาไปใช้งานดูนะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องเรานะครับเพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆ แล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ โปรดกดแชร์เพื่อนๆได้เรียนรู้ไปด้วยกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ